ปทุมธานีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดใกล้กรุงเทพที่เหมาะจะหนีไปเที่ยวพักผ่อน พร้อมดื่มด่ำบรรยากาศสบายๆ ไปกับร้านอาหารและคาเฟ่ที่รับรองได้เลยว่าจะได้ใช้วันหยุดอย่างคุ้มค่าแน่นอน The Irene Cafe Coffee and Restaurant คาเฟ่สวยเน้นบรรยากาศของชายหาดจำลอง นอกจากนี้ยังมีวิวดงตาลมาพร้อมกับสะพานยาวกลางทุ่งนา และชิงช้าที่เป็นมุมถ่ายรูปสุดชิค รับรองว่าสาวๆ จะต้องกดไลค์แน่นอน นิทานคาเฟ่แอนด์การ์เด้น คาเฟ่ในสวนสไตล์อังกฤษ สุดร่มรื่น ให้ feel เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในโลกนิทานจริงๆ มาพร้อมเมนูอร่อยอย่าง Little Mermaid Bumblebee สโคนครีมแยม mixed berry หวานละมุนมาก On the River Cafe คาเฟ่เรือโป๊ะสีขาวสุดน่ารักตั้งอยู่เหนือแม่น้ำเจ้าพระยา มาพร้อมโซนให้นั่งชิลได้ทั้งในห้องแอร์ หรือจะขึ้นไปรับลมเย็นๆได้ที่ชั้นสองของร้าน เหมาะจะหนีไปนั่งชิล สัมผัสบรรยากาศสบายๆ พาเรโต้คาเฟ่ คาเฟ่สุดมินิมอล ที่เหมาะจะหนีมานั่งสัมผัสความเงียบสงบสุดอบอุ่น กลางสวนสวยสไตล์อังกฤษมาพร้อมกับเมนูอร่อย อย่างพรีเมียมยูสุชาเกราโต้ที่คอกาแฟต้องลิ้มลอง เปรมคาเฟ่อินเดอะการ์เด้น คาเฟ่ที่ซ่อนตัวอยู่ในป่า สไตล์ tropical Mexican รายล้อมไปด้วยต้นไม้หลากหลายชนิด ให้บรรยากาศภายในร้านชุ่มฉ่ำเป็นพิเศษ เป็นอีกหนึ่งร้านที่เหมาะจะหนีความวุ่นวายมาพักผ่อน กาแฟในสวนคลอง สิบสาม คาเฟ่ลับที่ไม่ลับ สำหรับกลุ่มนักปั่นจักรยานและชาวไบเกอร์ต้องแวะ ด้วยตัวร้านที่เน้นบรรยากาศสบายๆ ในบ้านสวน รายล้อมไปด้วยต้นไม้สุดร่มรื่น พร้อมเสิร์ฟเมนูเด็ด อย่าง honey toast ชุ่มฉ่ำหัวใจสุดๆ ชิดลมคาเฟ่ คาเฟ่ในบรรยากาศ green zone ที่เสิร์ฟทั้งความสบายและอาหารอร่อยๆเพียบ ใครที่มาจะต้องสั่งเมนูข้าวผัดรถไฟ มานั่งดื่มด่ำบรรยากาศบริเวณศาลาริมสระบัว บอกเลยว่าดีมาก บ้านพันไม้คาเฟ่แอนด์ฟาร์ม คาเฟ่ที่แค่ได้ยินชื่อ ก็สัมผัสได้ถึงธรรมชาติแล้ว มีโซนให้พักผ่อนสบายๆ ทั้งโซน outdoor ใต้ร่มเงาของต้นจามจุรียักษ์ และโซนริมน้ำ มีกิจกรรมให้ทำเพียบ ถูกใจที่ไหน วันหยุดนี้ควงแขนแฟนไปเช็คอินกันนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะพาไปกินเที่ยวชิคๆที่ไหนอีก อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe tripgether กันด้วยนะ